นี่ครับพากลับบ้านครับหาเห็ดไม่เจอเลยกำลังจะพากลับบ้านนี่บรรยากาศนะครับผมตอนจะกลับบ้าน ทุ่งนาคนใครไม่รู้เหมือนกันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วพอ
ไปทางลัด
เออ
ทางลัดกกอก
ค่ะ
ตอนมามาทางธรรมดา
ทำมามาได้อีกทางหนึ่งตอนขากลับก็จะมาอีกทางหนึ่ง เพราะว่าที่ว่าน้ำจะขังแต่น้ำก็ไม่ขังข้างหน้าก็จะแบบ แปลกๆแบบนี้มันก็จะ
ขังอยู่ตรงนู้น
ตรงไปแบบ โอ้ยว่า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 ย
รอดไหม
รอดไหมไม่รู้
<laughs>
ที่รู้
รอดู ลุ้น
ของรอดแต่กล้องมันสั่นมากเลย
ลุ้นกัน
มาลุ้นกันว่าจะมันจะรอดไหม กล้องสั่น
พาไปทางลัด
เพราะว่าจะถึงครับผมในทางมันแคบมาก
อันนี้มันถึงบ้านไวกว่า
ถึงว่าเลยกว่าแต่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันกระตุกกระตักก็น่าจะรู้อยู่เลยว่านั่งรถอยู่ครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์
นั่งมอเตอร์ไซค์ ก็จะกระตุกกระตักนิดนึง ก็ใครเวียนหัวก็ไม่ต้องดู <laughs> ลงกัดมือกัดนิ้วไปหมดแล้ว แดดแรงเลยนะ ตอนเก้าโมงเนี่ยอย่าเก้าโมง
มาแต่เช้าตั้งแต่หกโมงใช่ไหมที่เรามา
สกระตุกสกระตุกสกระตุกใช่ใช่ไม่เรามาตอนหกโมงครึ่งหกโมงกว่า
ไม่ได้เห็ดเด็ก ไม่หมานเหมือนคนอื่นเนี่ยเห็ดปวกป่าไหนเคยเอาเขาก็เอาไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ ไม่ดีจะมัน
ควรจะ <laughs> ก็น้องภูไปโรงเรียนนั่นแหละ
กระตุก ก็ใช่ ก็ใครบอกให้น้องไปโรงเรียนล่ะ
อ้าว
อืม
เด็กน้อยหน้าที่ของเด็กน้อยคือไปโรงเรียนลูก
เออ ถ้าจะมาชักกระตุกมากเลย
จำเอาไว้ต่างคนต่างมีหน้าที่ เด็กน้อยก็คือไปโรงเรียนตั้งใจเรียน ทุกคนต้องไปโรงเรียน
<laughs> สกระตุกมาก บอกแบบบอกแบบข้างๆก็จะถึงบ้านแล้ว
ชีวิตของคนชนบทแค่นี้นะครับ
ใช่ตอนไหนจะได้ถึงบ้านยังไม่รู้เลย <laughs> เพิ่มมาผิดทางนะ จำทางได้หรอก
ไม่ผิดหรอก
แต่ก็ขี้ลืมอะ เขาไม่ตัดหญ้าเลยเหรอ
ถ้าคนไหนเป็นคนอีสานเข้ามาดูคลิปน้องภูเขาก็จะเข้าใจอยู่ว่าวิถีชีวิตของคน
ใช่ ถ้าใครเป็นคน ถ้าใครเป็นคนอีสานคนชนบทเนี่ยเขาจะเข้าใจดีเขาจะเข้าใจรู้เรื่องเลย
ชนบทอ่า ใช่แต่ถ้าคนกรุงเทพคน
เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ที่อื่นเขาก็จะไม่ค่อยรู้ว่าเออทำไม บ้านพวกเราต้องไปหาเห็ด
ก็อาจจะเป็นคนบางคนก็อาจจะเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่ว่าไปย้ายอยู่กรุงเทพก็อาจจะเข้าใจ อืม ตะกะตกตะกะแตก
ต่างจังหวัดก็ต้องฝนตกก็ดีใจ
ตกดีใจมากเลยแหละ
ใช่ ก็จะมีข้าว
แต่ถ้าเกิดว่าตกแรงเกินไปก็น่าบึ้งเลยเดี๋ยวฟ้าผ่าไม่เอาอ่ะ
ชีวิตของ ชนบท
นี่ไง
ก็ต้องดิ้นรน ทำมาหากิน
โอ้ยสกัดโอ้ไม่ก่อนข้างหน้ามัน
ไม่นะอดีนะน้ำไม่ขังแม่คิดว่าน้ำจะขังอ่ะ
ทางทางทาง เออ น้ำเกือบค้างแต่มันก็เป็นโคลน
เออ
โอ้น้ำนาเขาแบบ อือหือ ค่ะนี่ก็เหมือนกันเขียวกระจีอ่ะสวยงาม เขียวแบบ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีดีมากแต่ว่าตอนนี้ยุงกัดมือนะโอ้หนักมาก
นะ ไม่เอายาทา ทำไมหนูไม่
แล้วมันกัดแต่ข้างที่มันไม่มีตัวเกาเนี่ยมันกัดแต่ข้างนี่โอ้โห
ไล่ เออไม่ไล่แบบ เออ โอ้สระบัวแดง
ไหน
ข้างบนตรงนี้
เนี่ยครับของสวยงามนะครับเดี๋ยวว่ากล้องมันสักกระตุกนิดนึงครับ เนี่ยครับสาบัวแดงครับเออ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 รอแล้วนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม นั่นนะครับของสวยครับเดี๋ยวว่า <laughs> นึกสภาพไม่ออกหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จถึงบ้านแล้วก็มาดูคลิปตัวเองนะ <laughs> เวียนหัวเนี่ย
ไม่มีใครดูก็ไว้ดูเอง <laughs> ใช่ไหม
ใช่
เออก็ลงไปเผื่อมีคน
อืม
อยากรู้
ผมก็เห็นใจ
วิถีชีวิตเด็กชนบทเป็นยังไงเด็กบ้านนอกเป็นยังไง
ใช่ ในชีวิตการที่ยุงกัดเยอะ
วันหยุดถ้าเห็ดออกพ่อแม่ก็พาไปเก็บเห็ด
เห็ดออกพี่ค่ะ ใช่
ลงทุ่งนา
ผู้เฒ่าก็อยากเก็บน้ำ
เออแม่เดี๋ยว ต้องพาน้องภูไปหว่านปุ๋ยได้หนึ่งสระไปตรงนี้
มา เออเออเออเอาหมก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 
ต้องพาไปหว่านปุ๋ยข้าว
โอ้ ต้องการจะระหว่างเบอร์หวานข้าวอย่างไร
ข้าวแม่หว่านแล้ว ลาขึ้นงอกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god มันจะไปถึงบ้านไหมเนี่ย เออนั่นนั่น
ดินทรายลูก
นั่น
<laughs> เจอดินทรายมันก็เป็นสี่แหละตรงน้องเนาะ
นั่น
<laughs>
น้องดำอ่ะ น้องดำเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวยเลยแถวนี้นะมันเขียวมันไม่เขียวอ่ะมัน
สระน้อง
สีทรายอ่ะ แต่ต้นนั้นนี่เรียบมากเลยสี ขาวโพลนเพราะเปลือกมันออกไปต้นอยู่ขาที่ตัด
ป่าเห็ดถ่านแม่ก็ดูเห็ดถ่านจากป่านี้เคยออก
วะ
ขอลงแวะหาแป๊บหนึ่งเด้อ
โอเค แน่ใจว่าลงไปได้
ลงไม่ได้
โอ้กัดตุ่มเล็กตุ่มน้อยเลยครับทุกคนดูมือผม แต่แต่ก็อาจจะไม่โฟกัสแต่ในชีวิตจริงนี่
ลงมาขยับมา
ไม่อยากจะโม้จริงว่ามัน
มาก
มันเถื่อนแค่ไหน ไอ้ยุงพวกเนี้ย อืม โอเค ขออนุญาตสต็อปคลิปแป๊บหนึ่ง